รอมันจำอย่างเดียว
ไปมาเรามาเรามาเราดิเอาดิเอาดิดูแล้วดูดูสอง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 สยองขวัญ หมดหมดสวยเพื่อน
ป้อมเลนกลางของเรา
มันมาจริงมาจริง
An ally has been defeated.
อีเดียว
เอาดิจ้าเออแน่หลบกูด้วยไอ้สัส
มันโดน
โดนโดนกูแทงให้กูแทงให้ เอาเลยเลย
มาหลอดไป หนูมีล็อก
จะตายแล้วล็อกเลย
ไม่ล็อกแล้ว เดี๋ยวเพนมา
จับเพน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
จะตายยังวะ
ไปอยู่จ้า
ยังไม่ตาย
หนูต้องสู้อ่ะหนูไม่ได้เอาเอาฟิกมา
พี่มันเห็นได้ไงอ่ะ
Ally has been defeated.
เพนเพนมามีจับปะ
ไม่มีไม่มี
ที่ผ่านแล้ว
Enemy ultimate.
It's just a matter of raising your hand.
นี่เพนใช้เลสด้วยว่ะ
I am just an unemployed wanderer.
เฮีย
ปวดไม่ทันแล้วแต่เลย
อ่าปกติเพลงเขาเริ่มเลกันเหรอเนี่ย
เอ้าไม่ใช่บูนะเว้ย
อ่ากูเริ่มบูเอาคูลดาวน์แทน ไม่หรอกเวลาเวลาเริ่มเริ่มเริ่มบูมันดีกว่าตรงที่ว่าตอนไฟมังกรมันมีเลสใช้ไง
จะปาดกูมาปาดกูแล้ว โอ๊ย
โดนไหม
ไม่โดนไม่โดน เอาเยี่ยติ๋วเสี้ยน
เอ้ยเดียว
เดี๋ยวนะ
ดึงโดนกูก็พร้อมตัน
ไปรับกลางก่อน
ได้อยู่ได้
ต้องตามดูไหม
เฮียมาแล้ว
ดึงไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงคีมากูคีมากู
ไม่ได้โอเค
กูเอาเพนแทน เฮ้ยเพนหมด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 
ตันแล้ว ไอ้เหี้ยเพนเพนเพนไม่รอดดิรอดก็เหี้ยแล้วนี่ตีหู
สวยสวยสวยถอยมาถอยมา ระวังปาดระวังปาดระวัง
ลิกออกแล้ว
อ๋อป่าไม่ได้เอาแม่นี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 ้เอาดิเอาดิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอ้ฟิกหมดฟิกหมดฟิกเหมือนกัน เอ้ยมีดึงว่ะได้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 
An enemy has been defeated.
ต้องห่วงแวนอะตามสุดอยู่แล้ว
เดี๋ยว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 
เอาอยู่นี่เหรอเนี่ย
เอ้ยเริ่มเริ่มเจ็บแล้วว่ะเริ่มเจ็บแล้วเริ่มเจ็บแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิเอามาดิ เอามาดิเอามาดิอุ้ยแม่งฟิกหมดแล้วจ้าตามตามตาม หมดซ้ายซ้าย
อยู่อยู่ไอคี
มึงจ่ายฟิกไปแล้วเหรอ
เห็นไหม กูกูใช้ฟิกฟิกออกมาจากป้อมไงที่กูตามไปฆ่าเพนไง
อ๋อ กูนึกว่าจะเดินออก
ไม่ไม่ไม่กูกูกลัวกูกลัวออกไม่ทันอ่ะกลัวโดนเตียวอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โอ้ชิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชิดอุ้ยเอลสูว่าวโอ้ยเหี้ยเกือบแล้วกู
กูไปอยู่เดี๋ยว
ดีนะเอลสูว่าว
เดี๋ยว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  เพื่อนเอามังกรอยู่ ส่งไว้ส่งไว้
อันติเมทมา
มันหลอดไม่สี่ปะ
ไปสิ
ล็อกเพนได้
เอ้ยหายไปไหนวะ
ไม่ให้ไปอยู่นู่น
เอ้ย เฮ้ยได้ด้วยเหรอโอ้
แม่งล็อกมาแล้วไปนู่นเฉยอะไรวะน่ะ
มันโดดมันขันไม่ได้ไง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Stable job.
รอมันจำอย่างเดียว
Closer to the night owl.
ไปมาเรามาเรามาเราดิเอาดิเอาดิดิดูแล้วดูดูสอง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 สยองขวัญ
You have defeated an enemy.
หมดหมดสวยเพื่อน
ทางรับกลาง
An enemy has been defeated.
แก๊กแก๊กแวนเนี่ยบรรลัยสุดละ
ปล่อยหลุดมาให้กูเล่น
แม่งปล่อยสองตัวด้วยไงเดี๋ยวแวนมันตีป้อมได้เลยนะ
Slayer ให้ที
ตีเร็วอยู่รูดอยู่รูดเลย
I always rejected an
โอ้เดี๋ยวออกมาก่อนเซียวแม่งมาเดี๋ยวโดนแช่ในป้อม
พร้อมแล้ว
ไอ้น้องไม่จับว่ะน้องไม่จับว่ะ
จับโดนปะ
เดี๋ยวไม่ถอยแล้วทำไมสู้ซูมสู้ซูมอยู่
ถอยถอย
มามาหลบมาวะ
เอาหนวรับคิวกันนะ
มีมีโลแล้วนะมีโลละ
มาจับก่อนก็ได้
ไม่ต้องห่วง ตุกเอาคิวมา
The night owl operation.
เยี่ยมมากเลย
มาดิดิเอาเลยเจ้าเลย
Ultimate.
skill ultimate
An enemy has been defeated.
พร้อม แล้ว
เจียวมาเจียวมา อันแน่แข็งซะด้วย ยิงเลยเออ กูอยู่ที่เดิมเนี่ยเอา
ใบรับกลางแล้วอะ
มีมีจับปะ
มีมีมี
โอเค เจียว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 โอ้ยเจียวฟิกแม่งเอ้ย
มี แข็ง
เพนเพนมาถอยเลยถอย
มีป้อมอยู่นะ
ป้องกันศัตรูหาย
ถอยก่อนถอย
ไว้
ไปแล้ว
ถอยก่อนถอยก่อน
ไอเพนนะ
ครีปกำลัง
เพนมาเพนมา
อือฮึ
ถูกส่งออกไป
เพนกำมารอมาอยู่ถอยก่อนถอยก่อน
นี่ออกจากป้อมเลยแม่งเอ้ย
มีดูดนะมีดึงมีดึง เอาดิ ขันหน่อยขันหน่อยอุ้ย
ไม่ตายไม่ตาย
ตายปะ
ไม่ตาย
เอ้ยฮอนฮอนถอยมามันแตกฟรี
กูตายกูตาย
Been defeated. Enemy double kill. An ally.
โอ้ย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated.
Much of a salary requirement. As long as I have food to
เดี๋ยวหนูจะพยายามเอากลาง
ระวังเพนระวังเพนนะ
อย่างนี้เรื่อย โอเค
ป้อมเลนกลางของเรา
มันมาจริงมาจริง
An ally has been defeated. Your team
อีเดียว
เอาดิจ้าเอ้ยแน่หลบกูด้วยไอ้สัส
มันโดน
โดนโดนกูแทงให้กูแทงให้
It's better not
เอาเลยเลย
pursuit.
มาหลอดไป
Down.
เพนยังไม่ตายนะ
ปล่อยมันเอาดิ
เฮ้ยอย่าสู้ในวงมันอย่าสู้ในวงมันอึดมันอึด
เอาดิ เอาได้ได้
Team has
นี่วะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมึงซอยเลยมึงซอยเลย
destroyed a tower.
โอเคโอเคจะพยายามจะพยายาม
ตาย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 
An enemy has been defeated.
มันขาดใครวะไอ้ป้อมได้วะ มันตายสองนี่
กลัวได้นะกลัวได้นะ
พี่เพนไอ้เตียวเดีย
บ้าง
โอ้ยไม่ได้เตียวมาเตียวมาเดี๋ยวตายคู่ไปก่อน
โอเค
Your team has destroyed a tower.
โอเค ถอยเลยถอยเลยถอยเลยเดินเลยเดินกลับเลย
เออเดินกลับเลยเดี๋ยวเพนมาเหี้ย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
นี่ไง กูไม่วางตรงนั้นด้วยไอ้ตัดกลัว
พร้อมแล้ว
ฝ่ายจะเดินมาถึงไอ้เหี้ยกูวับก่อนละ
Do I look like I
กู ขอความแน่นอนกับชีวิตดีกว่า
flowers?
ไอ้แต่กลางได้อยู่นะ
Underestimate me. These are all plants I have grown.
โจมตีป้อมศัตรูเลยโจมตีป้อมศัตรูเลยกำลังไป
ไม่ใช่อะไร จะบอกว่ามังกร
เดี๋ยวต้องไปดันบนก่อนวะกูต้องไปดันรับบนก่อน
เออไปเลยไปเลย
Those criminals in the old district are also pitiful.
เดี๋ยวขึ้นธนูตีไกลแล้วเดี๋ยวกูจะขึ้นขึ้นทอยละ
Who would want to steal
ไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวโดน damage เยอะไปวะ
เดี๋ยว ไอทีไอไอ
เตียวอยู่หลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามังกรมาดิ
มันเพื่อนตีได้แล้ว
เอาเอามังกรมาเอาดาวไปเออมังกรมา เอาดิดิ แม่งล้างมาล้างมาล้างมาล้างเพลงเข้า
โดนนะ อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียนี่มั่ว
สวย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 
Enemy has been defeated.
กูจะตาย
เอ้ยฮอนฮอนตายฮอน
เอ้ยกูอยากดึงมากไอ้เหี้ยแล้วกูยอมตายเลยเนี่ย
เลยออกเลยออกเลยออก
An enemy has been defeated.
เลยไม่คุ้มไม่คุ้ม
Water the plant.
ยังไงก็ได้อยู่แล้ว
กำลังไป ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ้าเฮียโอ้
ดีนะ
เร็วมาเร็วมามาใช่ไหมเมื่อกี้
เออมา โอ้มาออฟเลนเหรอวะ
Your tower has been destroyed.
skill ultimate
เออ
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวไปช่วย
แปลก
A stable job.
ไปช่วยมันก่อน
หนูมีล็อก
skill ultimate พร้อมแล้ว
จะตายแล้วล็อกเลย
ไม่ล็อกแล้ว
เออ
โอ้เพนมาเก็บไว้ให้เรา
จับเพลง จับเพลงก็พอจับเพลงก็พอ จะได้หายจ้าไปอยู่ไปอยู่
ๆบนอยู่นะ
เอลสูเอลสูอยู่นี่กู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอามาหลอดมันรับวะ
เฮ้ยติ๋วเนี่ย ใจหายแวบใจหายแวบ
The Night Elves are a trusting friend.
หลอดดันบนฟรีวะ
Always ready.
An ally has been defeated.
เจ้ามันเหรอ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แต่ดาร์กเพื่อนตีดาร์กอยู่นะ
แบบแรกเป็นป้อมดีกว่า
ไม่ดีก็เปิดไม่ดูลงเลย
เฮ้ยบนสกินหน่อยไหมสนใจสบนสกินบนไหม
skill ultimate พร้อมแล้ว
แต่แต่เดี๋ยวดันดันคลิปตรงนี้ไปอ่ะ
ไปเลยมึงไปสกินเลยกูไปหาเพื่อน
I always reject
ไอ้เฮียชิบหายโดนลัดไอ้เฮียโดนลัด
ดันคลิปตรงนี้ ได้เลย
An ally has
ไอ้เจ้า
นั่นไง
been defeated.
หมดตี้ไอ้เฮีย
เขามาหมดเลยอ่ะมันตีแบบไม่
Ally has been defeated.
ฝืนไงก็ฝืนไง
เออไม่ดูเลยอ่ะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ถอยเลยถอยเลย ปล่อยปล่อยปล่อย
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
Prism Strike!
บนเข้า
โอ้โหกูรีละ
เรียวมาไปเลย
มันยิงระยะพอขนนะดิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Precision burst!
Your tower has been destroyed.
เพนโดดแล้ว
อุ้ย
As I have food to eat.
มันเดินถอยกูออกหมดเลยไอ้เหี้ย เอลซูเอลซูเอลซูอยู่กูโอ้โหที่ผ่านแล้ว
นี่นะ มาหลอดไอ้โอมาเข้า
Been defeated.
จะไปหาปลากัน
ที่มันรับมันที่ว่าได้อยู่
รับแล้ว ไปรับดิไปรับดิ
พร้อมแล้ว
เพนอยู่ล่างนะเพนอยู่ล่างไอติ๋วเสียหลังติ๋วเสียหลังติ๋วเสียมีแต่ติ๋วหลัง
นี่ กู
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
จะตายยังวะ
ไปอยู่จ้า
ยังไม่ตาย
หนูต้องสู้อ่ะหนูไม่ได้เอาเอาพลิก
You have defeated an
ที่มันเห็นได้ไง
มา
enemy. Ally has been defeated.
เพนเพนมามีจับปะ
ไม่มีไม่มี
ที่ผ่านแล้ว
Enemy ultimate.
ขุดขุด
Enemy double kill. Shut down.
ใต้กลาง
Ace. Enemy
ฟิกฟิกโอเคฟิกโอเคแล้ว
ระวังเห็ด
โอเมนโอมาโอมาได้บนฟรีอยู่
อาจจะต้องดัน
เลียงคลิปเลนมังกรที
อีกก่อนใช่ไหม
ต้องดันละบนด้านดันกลางกลางนะเว้ย
เดียวได้ปะ ได้ปะ
ฝันดีแวนอย่ามึงจะฝันดีแน่นอน
Whether it's being a hero or not,
ก็นึงมินมัน
ปิดเดียว
มันไม่มีคนเปิดแบบพี่เลยยังไม่เข้าไง
มาดิ
ไปโดนที
An enemy has been defeated.
ไอ้โดนโดนไอ้เหี้ยโดนไม่มีจับไม่มีอตินะจับไปยังอ่ะ
เอ้า
จับหนูมีจับ
Shut down.
หนูยังไม่ได้
ได้ได้ปลอดได้ปลอดได้ปลอดได้ได้สวยสวย
Been defeated.
นั่นไง
Enemy has been defeated.
ว่าแล้ว
ได้ได้แทงอยู่แล้วแทงอยู่แทงอยู่สวย
อย่างนี้ไม่เอา
Double kill.
โอเคสวยระวัง
โอมาอยู่โอมาโอมาอยู่นี่อยู่หน้ายาวเลยดาร์กปะ ดาร์กหรือป้อม
ใช่ใบตายตายสี่ตาย
ป้อม
มันป้อม
สี่ป้อม
ป้อมได้อยู่
ไล่มันไล่มันมันทำไร
ออกไป
สี่
เผื่อจบเลย
An enemy
ไม่จบว่ะ
เดียวห้าวิ
defeated.
เตียวว่ะ เฮ้ยเตียวกับเอลสูได้อยู่วะ
สอง
เอลสูเกิดทันเหรอ
ไวอ่ะ
ได้เดียวได้เดียว
เดี๋ยวโอ้โหโอ้โห
โอ้สวยมาก
จบได้เนี่ยเข้าเลยฮอนฮอน
เอาเดี๋ยวทีเดียวทีเดียว
มาหลอดในสามสองหนึ่งเกิดไม่ทันมาหลอดเกิดไม่ทัน
เฮียนโดดมาอย่างเงี้ยหวั่นเจี๊ยบไปเหี้ยกูออกคอยดิสัตว์
กูดึง
กูขึ้นกันเวทชิ้นที่สามเลย
ดึงต่อหน้าต่อตา
ทีกูไม่เข้าไอ้หำ
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Gone and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like.